สวัสดีครับผมก็ผมช่องพายส่งสรีนงอาร์นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าของพายวัดอีกวันนะครับผม วันนี้เราก็จะพาไป ในวัดนะครับ เพราะว่าวันนี้ทางวัดได้ไลฟ์สดนะครับผมสมทบทุนสร้างอุโบสถใหม่นะครับผมหลังใหม่นะครับ ก็ต้องพาน้องลงไปช่วยเพราะว่าน้องเป็นช้างวัดนะครับผม ช่วยไลฟ์นะครับ แล้วก็อาจจะมีพี่น้องชาวช้างมาช่วยด้วยนะครับผม หลายๆตัวหลายๆช่องนะครับ อย่าดึงลูกอย่าดึง มันก็รออีกสักพักนะครับผม ตอนนี้ก็6:39แล้วก็ไปประมาณ เกือบจะ7 โมงนะครับ ดีไม่ดีไป7 โมงเลยเพราะว่า งานบ้านเรายังทำไม่เสร็จเลยนะผม คุณปู่ก็ทำความสะอาดคอกแม่จอยอยู่นะครับ ผมก็บดหญ้ายายทวดแล้วก็ว่าจะไปตัดหญ้านี่ รถกระบะก็ออกไปแล้วนะครับผม พายวัดนี่ก็เป็นช้างตัวหนึ่งครับที่แบบ ปะลูกปะปะอย่าเล่นน้ำ แบบกินน้ำแบบได้น้อยนะผมแล้วก็ต้องให้น้องกินบ่อยๆนะครับตื่นเช้ามาก็ให้กินนะครับผม ดูเล่นแล้ว พอจะดึงสายมาไม่ให้ดึงนะผมดู เดี๋ยวน้องอาร์ตก็จะขี่ลงไปนะไม่เอาขึ้นรถนะครับผมเพราะว่า ก็ต้องคำไม่รู้ว่าแกว่างไหมนะไม่อยากรบกวนแกนะครับผม แล้วก็ต้อง ทำด้วยตัวเองบ้างนะผม ปะโบะโบะปะ ปะ แล้วก็ได้ทำ ลูกขาดแล้วนึงนะผมเดี๋ยวเราเอายาให้น้องกินนะ ตอนเช้ายาเราก็หมดนะครับนี่เหลือเท่านี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดหญ้ามาเพิ่มนะครับผม วันนี้ก็จะไม่ให้กินเยอะนะผม กินทีละ 4-5 ลำก็พอนะผม ถ้ากินที่แบก2แบกนี่แกก็จะกินไม่หมดนะผมเหลือลำเต็มนะ มาลูกมา มา นี่ครับผมให้น้องได้ รับประทานตอนเช้านะครับ สังเกตไหมครับอยู่นี่โยนหญ้าให้กินน้องจะไม่เดินนะครับผมดู ถ้าอยู่วัดนี่ก็ชุลมุนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อยู่นี่นั่นก็ ไม่เดินนะครับผม แต่อันที่ นี่หนังก็หนาขึ้นเพราะว่าได้เล่นขี้ตมได้เล่นอะไรนะครับผมตัวดำนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเราก็จะอาบน้ำให้น้องแล้วก็ไปเลยนะเพราะว่า กลัวมันร้อนน้องนะผม แล้วก็จะแวะตรงไหนมีสระมีน้ำแล้วก็จะแวะตลอดนะครับ เผื่อน้องร้อนเผื่อน้องหิวน้ำนะผม จะกินน้ำบ่อยนิดนึงนะพายวัดนะครับ กินเช้าถึงเย็นนะผม 2-3 ชั่วโมงกินทีนึงนะครับ เพราะว่าน้องก็ กินน้ำน้อยนะครับผม ช่วงนี้ก็ป้อน เกลือกับมะขามเปียกนะครับผม ทุกวันเลยนะครับ อันที่ท้องน้องยุบนี่ก็คือตอนเช้านี่ช้างจะ ถ่ายออกหมดท้องนะครับผมตั้งแต่ตอนค่ำนะครับ น้องก็ตอนนี้คือท้องว่างนะครับผมน้องก็ต้องกินนะครับผม เดี๋ยวแต่ไปนี้ไปก็จะกินหญ้าริมทางจะเป็นหญ้าคุมมานิดหญ้ากินารีนะครับผมแม่ๆ ใครว่าที่จะกินดีนะครับ น้องก็ไม่ได้กลับบ้านง่ายนะครับเดินทางจากวัดมานี่ก็1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับผมนานมากนะครับผม แล้วก็จูงน้องลงไปเลยนะครับผมน้องก็จะเดินตามเรานะครับผมเดินจูงหูนะครับ ไปยังครับ เดี๋ยวครับ วันนี้ก็จะไม่เล่นกลนะครับผมอาจจะคุ้นชินกับเสียงรถนะครับที่เราสตาร์ทไว้ทุกวันนะครับผมเช้าเย็นนะครับผม น้องก็น่าจะคุ้นชินนะครับผมนี่ก็ คือการฝึกน้องอีกวิธีหนึ่งนะครับผมแบบ เวลาไปแห่งานเวลาไป ออกกำลังกายก็ ก็ เอาไปปลูกได้เลยนะนี่ แล้วให้อย่างดีนะผม <laughs> เราให้แบบ เอากินซามีนะลูกถอยดูนถอยอย่าจับเพื่อนครับถอย ถอย เดี๋ยวต้องเก็บไว้ให้พี่ควานเอาไปปลูกนะครับผม บางวันพี่ควานก็จะไปปลูกหญ้าบางวันก็ไม่ได้ไปปลูกหญ้านะครับ แต่เราเอา บะขามนะผมงาบะขาม ทาวัดที่ก็จะชอบกินพวกต้นไม้อะไรเยอะอยู่นะครับผม โอ้โหก็ได้ แป๊บนึงนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับผม กินวะครับ นิ่งอย่าเดินอย่าเดินลูก น้องก็จะกินทั้งกิ่งเลยนะครับผมน้องก็จะกัดกินไปเรื่อยๆนะครับผม บางวันก็รูดบ้างครับ ใช้สูตรคุณยายทวดเลยนะผมนี่ ยายทวดนี่กินได้ทุกอย่างนะครับผมไม่ทุกอย่างครับ ยกเว้นหน้าหญ้าแบบ ไม่บดนะครับผม เพราะกิ่งไม้ใบหญ้าเล็กๆนี่แกจะกินได้หมดนะผม เพราะว่าแกจะรูดเอาแต่ใบนะครับผมแกไม่กิน กิ่งกิน ต้นมันนะครับไม่กินเปลือกมันด้วยครับ แกตอนนี้แกก็รู้แล้วนะครับผม แกก็รู้ว่าแกก็ ตอนนี้คืออยากกินนมแม่นะครับ ไม่เป็นยัง เป็นยังนะ เป็นยังครับ เป็นยังครับ เป็นยัง คุณไม่ตอบด้วย ถอยลูก ถอยมา มาคุณยายเดี๋ยวมา สิกลับไปแล้วมา มาคุณยายมา มา มา มาเลย มา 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 มาปูมา มาลูก มา ลูก เฮ้ย มา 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 ถอยมา ถอยมา มา ไปหาคุณยายนะครับ ผมจะกลับวัดแล้วนะครับ ก็มาหาคุณยายผม พายวัดก็จะกลับบ้านแล้วเด้อคุณยาย คุณยายด้วยทองคำ พายวัดก็จะกลับบ้านแล้วเด้อนี่ ว่างๆ เดี๋ยวพายวัดจะมาหา พายวัดไปทำงานก่อน ไปช่วยวัดหาทุนก่อนเด้อคุณยาย ยายก็อยู่นี่แหละตลอดเลยนะครับผม กับแม่จอยไม่ได้ไปไหนนะครับ จะอยู่บ้าน 20 หลังของเราตลอดนะครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าแม่ๆ FC ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องพลายส่งสลิดน้องอาร์ตก็ได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนไลฟ์สดน้องอาร์ตเสาร์อาทิตย์นะครับผม ขอบคุณครับ